สวัสดีครับผม ผมฟุก Fast to Fly นะครับ วันนี้ก็จะเอา product มานำเสนอสำหรับสายซุปเปอร์คาร์นะครับผม เจ้านี่คือ น้ำมัน เบนซิน เก้าสิบแปด นะครับ ซึ่ง Maxima จะบริการจัดส่งให้ฟรีสำหรับ คนที่ใช้ซุปเปอร์คาร์นะครับ ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ตัวนี้ถังหนึ่งนะครับบรรจุ สองร้อย ลิตรนะครับ มาพร้อมชุดหัวเติม แบบ professional เลยนะครับผมแบบ safety แบบแนวซุปเปอร์คาร์นะครับ ในราคา หมื่นห้าพัน บาทครับผม สิ่งที่คุณจะได้ไปคือเบนซิน เก้าสิบแปด นะครับ Octane เก้าสิบแปด ซึ่งเหมาะสำหรับซุปเปอร์คาร์ในเมืองไทยนะครับ รวมถึงการจัดส่งฟรีในกรุงเทพและปริมณฑลและ Maxima ใจดีครับ ให้ยืมเครื่องเติมไปด้วยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นมือหมุนนะฮะ แล้วก็หัวจ่ายนะครับ ชุดนี้ ปึ๊บนี่ เวลาเติมก็ มือหมุนไปด้วย แล้วก็เติมไปด้วย ว้า เท่ไหมล่ะ ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อทาง Maxima Thailand นะครับ หรือติดต่อผ่านทางฟลุกก็ได้ครับ Fast to Fly ครับผม